ากเงี้ยพี่
ใช่แต่ว่าก็เก็บไว้อันนี้นิดๆหน่อยๆเนาะ
ค่ะพี่
เอาให้เห็นว่าเรา เราปัดยุงใช่ไหม แต่ในเทปในเทปที่ออนจริงอะเทปสุดท้ายของเชียงใหม่ใช่ไหมคะเทปก่อนปีใหม่ใช่ป่ะ
ค่ะ
วัดป่าดาราภิรมย์เป็นเทปสุดท้ายใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนออนอันนั้นอะต้องไม่เห็นว่าปัดยุงอะ
อ๋อแต่พอ
แต่พออันเนี้ยเบื้องหลังอะต้องเห็นว่าปัดยุง
ไม่เห็น ยุงเยอะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อไหม
ต่อจ้ะ
วัดอะไรต่อคะ
เมื่อกี้วัดประทับใจใช่ไหม
วัดประทับสวย
ความสวย
วัดประทับสวยอะไรล่ะกู
ประทับใจ
อืม
ทีนี้วัดอะไร
วัดที่เหนื่อยหน่อยได้ไหมคะเหนื่อยที่สุด
ว่าวัดเนี้ยแหละวันเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่
ว่าวัดวันเนี้ย กูอยากจะพูดจริงหลวงพ่อทวีศักดิ์เนี่ยทำกูเหนื่อยมาก เอาปะล่ะกูพูดไม่มีปัญหาเลยนะเนี่ยมามาพร้อม
อย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลยพี่อ้อมอย่าเลย
ห้าสี่สามสอง
เป็นไงฮะ
เทปต่อวันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นวัดที่สวย
อ่า
แล้วอาเทปอะไรอันอันมีอะไรอีก
ถ้าพูดถึงความสวยละ
อืม
ผู้ชมอาจจะเห็นว่าเราสองคนเนี่ยไปนู่นไปนี่
อือฮึ
พอไหว้พระเสร็จปุ๊บกระโดดเข้าไปกิน
อืม
มีความสุขกินเสร็จปุ๊บพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเราคิดว่าเรามีความสุข
อ่า อ่า อ่า
ผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว บางเทปที่เราเหนื่อยกันแบบ
ไส้ลากอะเหรอ
เออมันก็มีนะ
เยอะด้วย
พี่อ้อมพี่อ้อมเหนื่อยเทปไหนที่สุด
เอาปะ เทปที่ไม่ได้ออนค่ะและเป็นเทปที่ไม่ได้ถ่าย เทปวัดศรีนวล
อุ้ย คืออย่างนี้
คือไป แล้วเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรคลื่นมหาชน เยอะมาก
อืม
ก็เลยไม่กล้าถ่ายจะไปรบกวน ใช่ไหมก็เลยไม่ได้ไปถ่ายพระอาจารย์ทวีศักดิ์ ย้ายวิกจ้ะ พุ่งตรงมาวัดนางสาว
เป็นชั่วโมงเนาะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะได้ดูเทปวัดนางสาวไปเรียบร้อยแล้ว วัดนางสาว ก็เออไปวัดนางสาว
ครับ
ตามที่สเก็ตวางกันใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงจะมีแค่วัดนางสาววัดเดียวจ้ะ เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เราต้องแก้ไขทุกอย่างใหม่หมด
ทั้งวันน่ะ
จากวัดนางสาวต้องตะเวนวัดแถวนั้นน่ะ
แล้วเป็นวันที่เทป เป็นเทปเดียวที่โปรดิวเซอร์หน้าเจือนทั้งวัน
เข้าใจได้อะ
คือทุกอย่างแบบ
มันผิดไปหมดอ่ะ
ผิดไปหมดเริ่มไปหมด
มันรวนไปหมดเลยอ่ะมันแบบ
เออ
แล้วจากวัดนางสาว ก็จะไปวัด หนองนาหนองนกไผ่
เออ
ดูในแผนที่อ่ะ ห่างกันไม่ได้ไกล ไปจริงๆอ่ะ นกไข่จนฟักแล้วอ่ะ ยังไม่ถึงเลย
อ่ะ พูดถึงความเหนื่อย
แต่แต่แต่คุ้มนะแต่คุ้มแต่คุ้มแต่ว่า
ผม
คือภาพอ่ะอาจจะดูว่าแป๊บเดียวถึง
อาจจะไม่เห็นไงคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นแต่คือเรื่องของการเดินทางที่เราไปกันมานี่คือหนักหนาสาหัสพอสมควรนะฮะ
ในบางอย่างนะคะแต่ว่าถามว่ามันเหลือบ่ากว่าแรงที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะไปไหมไม่เลย
ใช่ ไม่เลย
ก็เหมือนที่ดูที่ที่แล้วไม่ได้ยากหรอกค่ะไปเอ้ยเดือนก่อนไปง่ายค่ะ
คือถ้าเรายังไปกันได้เนี่ยคุณผู้ชมไปได้หมดแหละฮะ
ใช่
คุณพี่ครับเดี๋ยวผมขอจานใส่เปลือก อ่ะ ถ้าสำหรับผมเทปที่เหนื่อยที่สุด เอ่อ มันเป็นเทปที่ทำให้ผมต้องทะเลาะกับพี่สาวของคุณอ๋อง
แฟน อันนั้นเขาเรียกเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจ
เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ เราพร้อมจะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชม
คุณคะ
แต่ด้วยความที่ปากไวลั่นอะไรออกไปโดยที่ไม่ได้แคร์
อืม
คือ ผมจำชื่อวัดไม่ได้พี่อ้อม
วัดเฉลิมพระเกียรติ
วัดเฉลิมพระเกียรติ วัดเฉลิมพระเกียรติ ไปถึงปุ๊บต้องกระโดดขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์เสร็จลงมากระโดดตุ๊ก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 ไปเสร็จนั่งตุ๊กตุ๊กกลับตุ๊กตุ๊กกลับ
รถเมล์มอไซค์
ข้ามเรือมา
มอไซค์ข้ามเรือ
ข้ามเรือคือหมดหมดแล้วตั้งแต่บกยันน้ำถ้ามีเรือดำน้ำพี่อ้อมคงจับลงไปแล้วนะฮะแต่คือ วันนั้นน่ะด้วยความที่ พอเหนื่อยทั้งที่ที่เราไปเจอนู่นเจอนี่นั่นมาเสร็จ
อืม
ดันไปแซวไปแซวผู้บริหาร
นี่พี่สาวของเนี่ยก็เป็นผู้บริหารค่ะ เป็นระดับผู้บริหารเลยนะ เขาเดินอยู่ข้างๆอ้อมก็นั่งหน้าคู่กับลุงคนขับแล้วเจดก็ถ่ายอยู่กับอาร์ตด้วย อาร์ตกินอะไรอีกบ้างที่คุณผู้ชมเห็นเบื้องหลังวัดเฉลิมพระเกียรตินั่นแหละค่ะ อาร์ตกินอะไรบ้างผมพี่อ้อมอิ่มไปจนถึงกระเดือกอะไรของอาร์ตที่อาร์ตพูดอ่ะ
ฮะ
จริงๆมันตัดไปค่ะมันมีคำที่แรงกว่านั้นนี่ค่ะ
<laughs> อิ่มไปรู้เต็มที่อิ่มมากๆเสร็จปุ๊บแล้วพี่อ้อมถามแบบรู้สึกเหมือนจะถามว่าประทับใจ
เฮ้ยเนี่ยกินตรงนี้ดิอาร์ตนี่ไงตรงนี้อีกอะไรสักอย่าง แล้วอาร์ตหันไปเห็นผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ
ก็เลยแซวว่าโอ้โหนี่ที่นี่ดีนะพี่อ้อมเนอะนอกจากจะมีเสื้อผงเสื้อผ้าขายร้านอาหารอาหารเบเกอรี่เบเกอรี่ขายยังมีที่ดาช้าง ยังมีที่ดาช้างก็ชี้ไปที่เขาอ่ะชี้ไปที่พี่ยุ้ยอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูกัน
เรามีค่ะเรามีเรามีความหายนะทุกอย่างที่เกิดขึ้น และพอชี้ไปที่นางสิ่งที่เกิดจากนั้นคือนางพูดด้วยไหม
เป็นเดือนอ่ะ คือ ผู้ชมเชื่อไหมว่าผมเกือบตกงานทำทัวร์เพราะว่าเรื่องแค่พูดคำพูดแค่เนี้ย <laughs> เกือบตกงานอ่ะ
ไม่มีคนจ่ายเช็คอ่ะ
ใช่ ไม่ออกเงินให้อ่ะ
แต่ยุ้ยน่ารักนะคะแต่แค่ต้องขอโทษออกวิทยุอ่ะ
ใช่ก็ต้องถึงขั้นว่า อี เอฟ เอ็ม ก็ต้องสะเทือนต้องมาขอโทษขอโพยกัน แต่น่ารักครับสุดท้ายแล้วพี่ยุ้ยก็ไม่ได้อะไร
อืม
พี่ยุ้ยก็ยอมรับแต่โดยดี
ไม่ได้แล้วล่ะมันจะซ้ำกับเทปนี้แหละ แต่ถามว่า เทปที่เหนื่อยเหรอ เพราะว่ามันมีเทป ตอนวัดสระเกศเหนื่อยไหม ก็ไม่ถึงกับเหนื่อยมาก แต่ถ้าเอาหอบอะเอาว่าพระปรางวัดอรุณ
วัดอรุณ
วัดอรุณเนี่ยวัดแจ้งอะที่พระปราง
อ๋อ
ขาสั่นปะล่ะ ขาสั่นปะคนอื่นมีใครขึ้นบ้างอะทีมของเรา ขาสั่น
มันมันได้เสียวอะผมว่ามันอะไรมันได้
แต่บางทีมันก็ไม่ควรต้องต้องแลกได้ขนาดนั้นปะวะ
เพื่อคุณผู้ชมไง
ก็จริง เรามีภาพบ้างไม่รู้อะน่าจะมี
ฮะงั้นเดี๋ยวเราไป
ชมภาพกันอีก
ชม เอาทั้งที่มันไม่เคยได้ดูได้ดูกันมาก่อนนะฮะพร้อมๆกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
อือฮึ